โอ้นายช่างทำอะไรครับเนี่ยนายช่าง โอ้โหนั่งกับพื้นแล้วอะ ยอด นี่กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย มันคือ
เต็นท์
ฮะ
เต็นท์ด้วยกล่อง
เห็นด้วยกล้องคืออะไรวะ
เต็นท์อะเต็นท์ แล้วหนูก็ใส่หน้าต่างเนี้ยหน้าต่างหนูก็ออกมา หน้าต่างที่ไฟเนี้ย เปิดไฟเนี้ย
อ่าอะไรมันจะลกไหมเนี่ยเราอะ
หน้าต่าง
ฮะ
หน้าต่าง
ทำไมอ่ะ อยู่หน้าต่างอะไร รองเท้าเนี่ยจะอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะลูก
กาวติดในแมงวันไม่ได้ใช้เลยเนี่ย
พวกแมงวันไม่มีแล้วไปนั่งให้พ่อเนี่ยเป็นลูกค้าพ่อ
อ๋อดักแมงวัน โอ้โห โอ้ออกแบบออกแบบนะดูแล้วโอ้โห
กระบวกสิ กระบวก